วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการ Money Management ด้วยวิธีแบบ Risk per Trade นะครับ พร้อมยกตัวอย่างอย่างละเอียดนะครับ Risk per Trade คืออะไรนะครับ Risk per Trade เป็นวิธีการ MM รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะง่ายแล้วก็เริ่มได้ง่ายนะสำหรับมือใหม่ หรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่รู้จักเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับ โดยคอนเซปต์ของตัว Risk per Trade เนี่ย คือการที่เรากำหนด stop loss ว่าถ้าเกิดเราขาดทุนในครั้งนี้เนี่ยเราจะสูญเสียเงินเมื่อเทียบกับเงินต้นเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยหากใครที่เพิ่งเริ่มเทรดหรือว่าเพิ่งลงทุนเนี่ยจริงๆส่วนตัวผมแนะนำให้อยู่ที่สักประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ ซึ่งการใช้วิธีการ MM ในรูปแบบนี้นะหรือว่าจริงๆแล้วจะเป็นวิธีการ MM รูปแบบอื่นก็ได้นะ คือมันเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงให้กับเงินต้นของพอร์ตเราได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างแผนเทรดในระยะยาวได้อย่างยั่งยืนนะครับ โดยขั้นตอนการคำนวณตัว risk per trade นะครับ ขั้นตอนแรกคือเราเนี่ยจะกำหนดกำหนดเงินทุนทั้งหมดของเราก่อนนะว่าเราจะเริ่มต้นในการเทรดหรือการลงทุนครั้งเนี้ยเท่าไหร่นะ ส่วนต่อมาคือกำหนดตัวเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะ ก็คือถ้าเกิดเราคิดผิดในการเทรดครั้งเนี้ยเรายอมที่จะสูญเสียเงินมันเท่าไหร่นะ ซึ่งในส่วนนี้ก็คือเออสัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะ หลังจากที่เรากำหนดเออจำนวนเงินเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมากำหนดขนาดของการเทรดแล้ว โดยวัดจากระยะ stop loss นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณ risk per trade นะครับ สมมติว่าถ้าเกิดผมเนี่ยมีเงินเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ ผมขอคุมความเสี่ยงอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งนะฮะ หมายความว่าการเทรดในแต่ละครั้งของผมเนี่ย เออผมจะยอมเสียเงินที่ หนึ่งพัน บาทนะ จากตัวอย่างในรูปนะครับ อันนี้จะเป็นราคาของ บิทคอยน์ นะฮะ อยู่ที่ เอ่อ หกสิบห้า เค ยู เอส ดี นะครับ อ่า ผมขอวาง stop loss ที่ swing low แถวๆนี้นะ อยู่ที่ หกสิบสอง เค ฮะ โดยวัดระยะห่างแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ที่สักประมาณ สี่จุดหก นะ ซึ่งผมขอปัดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เรารู้แล้วนะว่าตอนนี้ stop loss เราเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ไอตัวความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ยคือ หนึ่งพัน บาทนะ แสดงว่าขนาดในการเทรดของผมที่จะเทรดในไม้เนี่ยก็คือ สองหมื่น บาทนะ จะเห็นว่าเมื่อเราคำนวณแบบเนี้ยคือเราเงินลงเงินไป สองหมื่น ในการเทรดไม้นี้นะ แล้วก็มีจุด เอส แอล อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเรา stop loss เนี่ยเราก็จะขาดทุน หนึ่งพัน บาทนะ ซึ่งมันจะคิดเป็นความเสียหายของ position นี้นะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ พอดีนะ จะเห็นว่าเรามีเงิน หนึ่งแสน นะ เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทั้งหมดลงไปในการเทรดครั้งนี้นะ อันนี้ก็คือเพื่อที่เราจะสามารถเทรดได้ในระยะยาวนะ เราก็ต้องมีการควบคุมความเสี่ยงก่อนที่จะเริ่มเทรดกันนะครับ โดยเอ่อไอตัว risk per trade เนี่ยจะเห็นว่าเราคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของขนาดพอร์ตนะนั่นหมายความว่ากรณีที่ขนาดพอร์ตเยอะขึ้น เอ่อ ความเสี่ยงที่เราจะรับได้ ในการลงทุนครั้งนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามนะ เช่นจากแสนหนึ่งเมื่อกี้เสียได้ หนึ่งพันนะ สมมติถ้าเกิดพอร์ตของผมเริ่มโตขึ้นไปถึง สองแสนนะ ก็จะเห็นว่าผมยัง fix risk per trade อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่า ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ต่อการเทรดจะขยับไปเป็น สองพัน นะ ก็จะเห็นว่ายิ่งพอร์ตโตเนี่ย position ที่เราจะลงเนี่ยมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นตามนะ แต่ว่าความเสี่ยงถ้าดูเป็นเอ่อ risk per trade แล้วมันก็จะยังอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ในทางกลับกันนะ ถ้าเกิดขนาดพอร์ตของผมลดลงมานะ นั่นหมายความว่าเอ่อตัว position size ที่ผมจะใส่ลงไปเนี่ยก็จะลดตามนะ สมมติถ้าเกิดสมมติอันนี้เพิ่มไป สองแสนนะ สมมติถ้าเกิด กลับมาที่ หนึ่งแสนเหมือนเดิมนะ ตอนแรกสอง สองแสนนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือ สองพัน ใช่ไหมครับ ในกรณีกลับกันนะมันลดลงมาเหลือที่ทุน หนึ่งแสนเท่าเดิมเมื่อกี้นะ แสดงว่า position ที่ผมจะเปิดออกไปก็คือเอ่อสูญเสียได้แค่ หนึ่งพัน นะ ก็เหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะฮะ โดย ประโยชน์ของการใช้ risk per trade นะครับ ก็เรื่องแรกก็คือวัตถุประสงค์เลยแล้วกันนะ ก็คือเรื่องการคุมความเสี่ยงใน การเทรดในแต่ละครั้งนะ ซึ่งจริงๆเอ่อไม่ไม่ได้ fix อยู่ที่วิธีการใช้แบบ risk per trade นะ เพราะว่าวิธีการ MM ในรูปแบบอื่นจริงๆแล้วเนี่ย คือเราวัตถุประสงค์จริงๆเราก็คือเอ่อเพื่อกำกำจัดการสูญเสียในการเทรดในแต่ละครั้งนะ เพื่อรักษาเงินต้นไว้นะฮะ ส่วนที่สองนะก็คือเมื่อ เอ่อตลาดมีความผันผวนเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าลงนะ มันส่งผลต่อ performance ของตัวเอ่อพอร์ตเรานะ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้ เวลาเราเทรดในแต่ละครั้งอะถ้าพอร์ตเราโต position ก็จะโตตาม แต่ถ้าพอร์ตเราเล็กลง position ก็จะลดลงตามนะ ก็คือจะสามารถปรับตัวไปตามสภาพตลาดได้นะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะ เรื่องการ MM นะ ก็คือเรื่องการจัดการเงินทุนของเรา หน้าตักเรามีหนึ่งสมมติถ้าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะบริหารมันยังไงฮะ สิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนหรือว่าการเทรดนะ คือเราต้องรักษาเงินต้นของเราไว้ได้ก่อนนะ หรือถ้าเกิดเราเสียเงินต้นของเราเนี่ย ก็ควรจะเป็นสัดส่วนที่น้อยนะฮะ ถ้าเกิดใครเคยได้ยินนะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเงินลงทุนของเรา หนึ่งร้อย บาทนะ ลดลงไปเหลือ ห้าสิบ บาทเนี่ย หมายความว่าเราขาดทุนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ แต่การที่เราจะทำให้เงิน ห้าสิบ บาทของเราโตกลับไปเป็นร้อยเนี่ย นั่นคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งทำให้เราเนี่ย เอ่อ จะเหนื่อยมากๆในการที่ เพราะว่าตอนขาลงอะเราลงมา ห้าสิบ นะ แต่ว่าการที่เราจะกลับขึ้นไปเท่าเดิมได้ต้องเป็นร้อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะรักษาเงินต้นเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเทรดหรือว่าลงทุนได้ในระยะยาวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีกลุ่ม Community ใน Discord นะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่มีคำถามนะ นอกจากที่จะสอบถามเราผ่านใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะ ก็สามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่ม Discord ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอ่อ Discord ไว้ให้ตัวใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ